ว่าใส่อะ อะไรอะ ห่อไข่นก แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้อยู่ กูก็ทำงานโลกออนไลน์กูกันแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เออ ดูได้นะคะ โดนัทนุ่มๆเลยนะคะ เลือกเองได้เลยนะคะ แม่ค้าทำเองและประกันความนุ่มเลยค่ะ ดูได้นะคะ โดนัททำเองนะคะ นุ่มๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไก่หยองค่ะ
กินกี่อันวะ
ชิ้นละ10 บาททุกชิ้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพิซซ่าปูอัดค่ะฝอยทอง อันนี้จะเป็นไส้กรอกน้ำสลัดค่ะพริกเผาไก่หยองค่ะ ปูอัดมายองเนสนิ่มๆเลยนะคะ ที่ร้านแป้งไม่แข็งนะคะ พิซซ่ารวมค่ะ
นี่ไงเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ ดูก่อนได้นะคะที่ร้านแป้งนุ่มๆอันนี้จะเป็นพิซซ่าปูอัดมีแค่ปูอัดค่ะ
นี่มาไงไก่นี่ไง
แต่นี้มีทั้งไส้กรอกไก่แล้วก็มีทั้งปูอัดค่ะ
อันนี้อะไรอันนี้ตรง
ได้ค่ะ ได้ แล้วก็มีข้าวโพดข้าวโพดเหลือ2ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นเผือกค่ะ ใบเตยช็อกโกแลตค่ะ ดูได้เลยค่ะ
ช็อกโกแลตนั้นตรงจริงไหม
ได้ค่ะ 40 บาทค่ะ ทอน60นะคะ ขอบคุณค่ะ ดูได้เลยนะคะ โดนัทชิ้นละ10 บาทค่ะ โดนัทชิ้นละ10 บาท ข้าวโพดเหลืออยู่2ชิ้นแล้วนะคะ ดูได้นะคะโดนัทชิ้นละ10 บาทรับประกันความนุ่มนะคะทำเองขนมวันต่อวันนะคะดูได้เลยค่ะ
ไม่ทำไงต่างคนต่างขายกันนะ
หนูไม่ใช่สนใจ หนูอยากกินที่ไหนหนูก็กินหนูไม่สนใจใครหรอก นะคะ นี่ ดูได้นะคะโดนัทชิ้นละ10 บาทนะคะ นุ่มๆกันเลยนะคะ
เอาไม่รู้เลยเดี๋ยวนอนก็เดี๋ยวนำจะไปตัวที่บ้านไปยังไง เป็นส่วนแก้ว เอาละแก้วเลยเจ้า อ๋อ การ เราจะไป เออลืมยาเลย
โดนัทช็อกโกแลตมีนะคะ ลูกละ10 บาทเลยค่ะ
โอ้ผมว่ากันนะ
ฮะ มีช็อกไอ้นี่เลย มีโดนัทน้ำตาลอีก 200 กว่าบาท ซื้อในโลตัส ซื้อใน ใช่ ขนมมันจะนุ่มนะป้าขนมมัน อืม ฮะ ขายในอันนี้ด้วย ถ้าใครสั่งก็สั่งมา ถ้าใครสั่งก็สั่งมาได้เลย ไม่มันไม่เห็นไง ถ้าจากด้านนู้นนะ นี่นะคะ แต่นะใส่ได้แล้ว ดูเอาเลย พิมพ์กันมืออีกหน่อย โอเคนะคะ ไม่ได้ตัดต่อนะ ไม่ว่างตัดต่อ ไม่ว่างตัดต่อนะคะ เห็นไหม มันต้องหิ้วกว่านี้
เขาเดินลากผมทุ่ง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 นะ ลากเข้าตรงนี้ ลงกูมาเลยค่ายแล้ว เอา เออใช่เลยใช่แต่มันมาใกล้ตรงนี้มันก็ดังรถเลย
ดูได้นะคะโดนัทนุ่มๆเลยค่ะ รับประกันความนุ่มเลยนะคะ
เอา โดนัทอันนี้ค่ะอันนึง
ค่ะ เอากี่ลูกดีคะ
เอาได้มั้งคะ
เอาลูกเดียวค่ะ
ได้ค่ะ โดนัทน้ำตาลก็นุ่มๆเลยนะคะ แม่ค้าทำเองค่ะ อันนี้เผือกค่ะ ไอ้ไส้กรอกน้ำสลัดข้าวโพดค่ะ ปูอัดมายองเนส พิซซ่าปูอัดค่ะ ฝอยทอง ใบเตย ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ไก่หยองธรรมดา อันนี้จะมีพริกเผาค่ะ
เอาฝอยทองอันนึงค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ อืมแบบนี้อันนึงค่ะ
ได้ค่ะ ถามค่ะ รอตังทอนแป๊บนึงนะคะ ลูกหลับแล้วเหรอพี่
<laughs> ได้ค่ะ
ใช่ตัวเล็กชอบออกมาแล้วฝนตกค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
หลับแล้วเหรอ
น่าจะเมื่อย
โดนัทไอ้นี่ขายวันนี้ลูกเบลเลอร์ไงออกง่ายอยู่ เจียวก็ออกไปแล้วสองอันนี่แหละโอเคแล้ว
สั่งไปทางนั้น
อืมคุมหมดเลยเมื่อกี้มันสัดมาอุ้ย มันจะไม่สาดแค่ตรงนี้มุมนี้
ดึงออกไปในกันศาสตร์
ไม่ตอกกันเจ็บแขนไม่เอาไม่ต้องไปดึงมันย้อย เท่านี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่พอถึงเวลาถ้าฝนตกอะนะทำอย่างนี้ลงมาอย่างนี้เลยนี่
นี่นุ่มบานุ่มอยากกินนุ่มบา ทีนี้ไม่ได้กินเลย
ทำม้วนลงมาอย่างนี้ แล้วก็เก็บขึ้นง่ายกว่าแต่ว่าเนี่ยคุมอ้วนเอาที่คีบพาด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 ไว้
เออ บานุ่มดูเต็มว่าไม่ได้กินเลยทีนี้บอกไม่ ได้ไปกับเมียเรา
มีอันนี้แหละไม่ต้องปิดมัน
นั่นก็ไม่ได้ว่าคนลูก ไม่หน่อยมันหน่อยเรา ปลาไม่ได้เอาไป
ศาสตร์นั้นใส่อะไร
เอาผักไปข้างหน้าหมดแล้วข้าวโพดเหลืออีกสองชิ้น ผักไปข้างหน้าหมดแล้วของ มีข้างใต้มีอันนี้กับช็อกโกแลตแค่นั้นแหละ ขายได้เรื่อยๆอยู่วันนี้มีแต่คนเยอะๆได้
ไม่ค่อยโดนลมเนี่ย พอลงมาก็
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ หิวข้าวนะพี่
รูเหลือแค่นี้
ดูน้ำตาลเหรอ
โอ้
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอีก
<coughs> ไม่รูช็อกโกแลต
เข้มวันปาที่โรงพยาบาลเนี่ย
มีอีก ค่อยๆเอาขึ้นมาวันนี้ไม่มีเด็กๆเข้าเลย
ตาม
มีแต่ผู้ใหญ่ล้วนๆ
อยากกินส้มตำน้ำหม่ำ
ไปสั่งของเจ้าสนตะ
ตำปลานะนะ
อ๋อว่าเอาพริกแค่นิดเดียวเออมี
ตำปลาของแกตำหัวใส่หัวหอยแล้วนะ
อืมใช่ อ๋อหัวหอยไม่รู้หัวหอยไปดูนู่นตะ
เดี๋ยวแมวไม่ติด
ดูได้นะคะโดนัทนุ่มๆโดนัททำเองนะคะ
น้ำได้มั้งคะ น้ำอะไรบ้างจ๊ะ นี่บ่อย
ดูได้เลยนะคะโดนัทนุ่มๆเลยนะคะรับประกันความนุ่มเลยนะคะข้าวโพดเหลือสองมีแต่คนเอาสอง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 
ดูหน้ารถเต็ม จ้า บ้านนี้อะไรไหม
ตกไม่ออกที วันนี้พอกูตั้งใจใส่มา
วันนี้ไปไหนกันหมดนี่แถวนี้
น่าฮะ
ก็เอ่ย
นี่มันอะไร
วันเดือน 10ไงเขาไปดักคนตั้งกินในนี้
เอาใจมั่วไอ้ แต่แมวยงก็พิษแล้วมากแมว
ดูได้นะคะ โดนัทนุ่มๆโดนัทวันต่อวันเลยนะคะ
นั่นมีจริงว่าไปดีมากเยอะมากไปดี
หิวข้าวดิกินอะไรดีน้อ
ต้น
ไปซื้อแหละเงินใส่ให้ในกระเป๋าแล้วเบิด
เติมน้ำมันไปแล้ว100
100เลย
จำ
เหลือเหลือ
ก็มีแบงค์ 50อีกกับแบงค์ 20
ลิ้นมันได้ไหมอ่ะ
20 บาท
ก็มีแบงค์50ด้วยไม่ใช่เหรอซื้อให้น้องขวัญแล้ว เธออะซื้อให้น้องขวัญแล้วมันมี50อะแบงค์50 ด้วย
ซื้ออะไร
ในกระเป๋ามันมีแบงค์50แต่เป็นแบงค์50แล้วด้วย
เรา ซื้อไอติมด้วยไหม ไม่ไม่ไม่ ไม่ซื้อ
เดี๋ยวขากลับ ต้องโบก เดี๋ยวไปเรียกให้หมด วันนี้เปลืองแบงค์20มากเลยอ่ะ โอ้ยติดทำให้
นี่กี่วันนี่รับอะไรกี่วันนี่แกต้องตำไก่ย่างอะไรตัวยิ่งได้เลยอย่าไปถึง
หมดไป 600แล้ว
เป็นไงยิ่งได้ไม่ตันเลยทีนี้คนเดียวนะ
แบงค์20อ่ะ
คนเดียววันนี้ได้ไม่ตันจริง ที่ต้มตำไก่ย่างแล้วยิ่งคนเดียวเลยได้ไม่ตันเลยคนเดียว นี่เลย เดี๋ยวเราไอ้นี่ไอ้นี่ช่วยไป
อีกิจโดนกักตัวแล้ว
ที่ไหน
อีกิตติมา
เป็นไร
แต่ว่า คนที่ฉางหลางมาทำงานอยู่ที่บ้านมันถึงเมียนไปคลอดลูกถึงเมียนไม่รู้ว่าปันปือถึงไปโรงพยาบาลติดโควิดที่ซิเกา
อย่าบังเลย
ถึงทีนี้ไปทำงานไปรับจ้างอยู่ที่บ้านอีกิจแค่ทำนั่นทำนี่อะไร
ดูเหมือนเขา
ถึงเขาก็เลยให้กักตัวเป็นผู้เสี่ยงสูงทีนี้เขาลือทั้งนาละหมดแล้วทีนี้พอเขาลือไปลือมาอสมก็เลยให้กักตัวทั้งบ้านเลยทั้งหมดนั้นบ้านใหญ่ๆนะคือทั้งหมดเลย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องซักไอ้นั่นเร็วอะ ไม่เอา ไปหอยอันหน้า หอยอันตาลเลย
เพราะว่าอยู่คุกคีกันหมด
ได้ทุกเนี่ยเครื่องกรองที่บ้านนั้น ฮะ
ดูได้นะคะโดนัทชิ้นละ10 บาทค่ะนุ่มๆเลยนะคะ
อันโอย
ถึงก็ทีนี้
การ
ก็เลยว่า อาการหนัก ไม่ว่าจะเป็นยังไงคิดว่าถ้าติดขึ้นมาจริงๆกันเด็กทั้งบ้านเลย
ไปเอาแต่นี้นะ เอ้ยมาเลยหลัง
ในกัน 7-8 คนน่ะ ลูก ญาติมันเหล่าดูได้นะคะโดนัทชิ้นละ10 บาทครับผม
ไอ้ตัวบ้าง
นั่นแหละทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือถึงก็มันกลัวลูกมันคนเล็กนั่นแหละ ถึงว่าทำปลือได้คิดเรื่องกักก็กักแต่ว่าไม่มีเชื้อแล้วกันเพราะว่า
เอามา
ดูได้นะคะโดนัทชิ้นละ10 บาทค่ะ
ก็สองแถว เออสองแถวนี้แหละได้ตังค์ ออกวันนี้ดีกว่า
บ้านพี่หมู่อะไรนะบ้านพี่หมู่3เหรอ ใช่ไหมบ้านพี่หมู่3ใช่ไหม อีเปิ้ลโพสเฟซหมู่3หนักแน่นแล้วตอนนี้ แล้วก็บ้านอะไรไม่รู้หมู่6หรือหมู่ 5ไม่รู้
ไม่ หมู่เจ็ด บ้านที่หมู่เจ็ด
อะไรอ่ะที่นี่เหรอ
ไม่ที่อุบล เห็นมันโพสต์ว่าอะไรสองหมู่นี่แหละที่ว่าตอนนี้เขากำลังจะให้ปิดหมู่บ้านอ่ะ
ตายกันหมดเท่าสวย
ให้มันแล้วๆโลดไปเนาะ ถ้าตายก็ตายโลดใช่ไหม
มีถ้วยมาเถอะ มีถ้วย
มา
เนี่ยมันว่าอะไรว่าหมู่สามกับหมู่อะไรเนาะ
ไม่ถึงอ่ะ
เคสมาอย่างเคส
เคปมาก่อนกูอีกวันนี้รีบขนาด
น้ำ
ดูได้นะคะ
กินอะไรดีวะ
ไปซื้อเลย เจ็ดแหมน้ำยางพาราคว่ำใส่หัว <laughs> ทำยังไงดีคะขอผู้รู้หน่อยค่ะ
โอ้
<laughs> เขามีแต่หกลงพื้น อืม
ถูกไหมบอกเดี๋ยว
ก็แจกเลยไม่เอาไม่ดูเด็กเดียวก็แจกกันจังเลย
เออก็แจกเรียวเอาไหมไม่เอากันนี่
ไม่ว่าทำอะไร
ก็เย็นเย็น
กูอยู่นี่มึงไปแยกกูเลย
ก็จำได้ไปชุดมาเดี๋ยววันเย็นวันเย็นตกไอเอามันนะ
ไม่ดูอย่างไรดูก็แจกกันทำไมต้มเสียงไว้เราใส่ไป
ลองตีไหมนะ
กันเนาะ
ก็ใส่ไปก็
มัดลวดไปเลย
รู้แล้วไม่เอากันเนาะ
ไม่ มันไม่ค่อยผึ่งหรอก มันไม่ค่อยตีเท่าไหร่หรอก
คน ดูคนเหลาแบบนี้ คนเหลือก็จ้า แกไป
ไม่แจกมีคนต่อเลย
ดูนึง
พ่อพ่อ
คนมาหาหอยหลาวันนี้น่าจะหมดเร็ว
เดียว
ถ้าคนมาหาหอยแป๊บเดียว
ด้วย
เด็กๆมันมาเยอะ
เนี่ยโยน
โอ้ยไม่ได้หลายเช้าแล้ว <laughs> ได้เยอะเหลือเกิน
ใส่น้ำปัง
เออ ถ้ามันได้
ในเบอร์ก้นแรงมันก็ตัด
นั่นเนอะ
ไม่มันไม่คืนมันไม่ตกนะเมื่อคืนเนี่ย
รับกันเร็ว
เมื่อคืนมันไม่ตก
เอาอะไรมั่งคะ
เอาไหมต้นไอติมเต็มขนมปัง กินข้าวไป
ได้ไออยู่ไออยู่ ซื้อไก่ย่างจะสนว่า
แล้วส้มตำไปถามแกดูก่อนเลยไม่ก็ไปซื้อของเจ๊มัมไป ไปจะกินอันไหนก็ไปซื้ออันนั้นมาที่กินให้มันหายากอะไปตา
อยากอะไร ตอนนี้ ซื้อของ
อันไหนก็ไปกินตา
ซื้อของ ซื้อของน้ำมันเหรอถ้ากันนะ
ก็ไปเลย
กลัวคิวเยอะไม่ใช่อะไรนะ
อุ้ยไม่มีเท่าไหร่หรอกก็ไปดูก่อนไปสั่งไว้ก่อน
แล้วไปทำของว่าไปทำเจ้าสนก่อน
ไปตา
ไปหาน้ำมันเลยนะถ้ากันนั้น เรือซื้อตั้ง ก่อนมีตังค์กี่บาท
เอาแบงค์ย่อยมาเอาแบงค์ร้อยไป
ถ่ายไปทีละนิดทีละหน่อย
ได้ ดีดียาตะ
หมดจริงๆนะอ้วนนี่ หมดจริงๆนะ หมดแค่นี้นี่
ได้นะคะโดนัทชิ้นละ10 บาทค่ะ ดูได้นะคะ